ท่านผู้ชมครับตอนนี้เราเจอเห็ดอีกแล้ว นี่ไง แล้วต้องตาดีๆนะตาไม่ดีมองไม่เห็นเลยอีกตรงนี้อยู่ คน เฮ้ยหัก ฮ่า โอ้ เชื้อมันน่าจะเยอะดูดูดูดอกแดง โอ้โห
ดอกแดงก็มีอยู่
กลุ่มเลย นี่ กำลังอันนี้กำลังออกยังน้อย
ตัวนี้ละแกงแซ่บ
นี่ดูสิโอ้เข้ามานี่คือป่าหน้าบ้านเรานี่เอง
เอามา
ทำการเด็ดออกมา วางเบาๆสิ ก็ถือว่าได้เยอะอยู่นะ ถ้าไปซื้อนี่เท่าไหร่นะ
ไม่ได้เอาที่เขี่ยเข้ามา
ได้อีกหนึ่งดอก
เห็ดอะไร นี่เห็ดไข่ เห็ดไข่กันเด็ด
เขี่ยออกดิอยู่กลุ่มเท่านี้ ไม่มีไม้อันนี้ไงไม้ เจอแล้วท่านผู้ชมเจออีกดอกแล้ว ไหนอ่ะ
เอามาเด็ดมานี่
โอ้นี่ไงอะไรเนี่ย
เห็ด
โอ้โห
ไข่ใหญ่
เห็ดไข่ใหญ่ครับผม
ฉันไม่เห็นเลยนะ
โอ้ เราต้องตัดมันออกก่อน
มา
แล้วก็ หยิบขึ้นมา
เอาไป
โอ้โห
เห็ดไข่ใหญ่มาก โอ
มี
้
อะไร
เห็ดอันนี้ก็มี
เคลียร์ เคลียร์ก่อนเคลียร์เคลียร์
เอาหนอนออก
เคลียร์เคลียร์
เด็ดมาก
ชึบนี่คือเห็ดหน้า
เห็ดไข่ใหญ่
บ้านของเราครับผม
โอ้ยนี่พังก็เคยเจอ
ได้หนึ่งแกงละเดินต่อไป ไปเรื่อยๆนะครับ